สวัสดีครับ ผมแจ็คบางโพนะครับผมนะพี่นะ เจออีกแล้วครับต่ำๆเลยครับผมนะรังนี้สวยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นน้ำหวานกันนะครับนะนี่พันแจ็คขึ้นต่ำๆเลยครับ ดูเล่นรังจะน้ำหวานจะเป็นไงครับ
น้ำหวานก็พอมีแต่ไม่เท่าไหร่
อ่า อ่าโอเคครับพันแจ็คบอกน้ำหวานก็พอ
เหมือนว่ามันจะดูดไปเยอะ
ครับ เรามาลุ้นกันนะครับนะต่ำๆบรรยากาศรอบรอบๆครับเป็นไงครับ อือหือทึบทับเหลือเกินนะครับ เรามาลุ้นกันครับ ค่อยๆแต่งครับไม่ต้องรีบครับตัวค่อนข้างจะอ่อนนะครับนะ เดี๋ยวเราก็มาลุ้นหัวน้ำกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวรังค่อนข้างจะใหญ่อยู่นะครับ แจ็คค่อยครับไม่ต้องรีบครับมาแล้วพันแจ็คลงไงครับพันแจ็ควางนี้ได้ไหมครับ นี่นี่ส่งมานี้ครับตัดกิ่งนี้ออกเท่าไหร่ครับเนี่ยกิ่งนี้นะออกไปได้ครับ โอเคสวยงามครับส่งมาครับ ปล่อยครับโหหนักตึงนะครับทีนะครับบินกันว่อนเลยครับ โอเคนะครับปิดคลิปกันครับ